สวัสดีครับพบกับช่องแมงทับภู ชาแนล นะฮะตอนนี้ก็มีจะมีรำนะฮะดูกันนะ FC ไข่สองพันใบนะฮะ FC
เตรียมตัวรวยเดิน
ไข่สองพันฟองนะ FC แต่มันเยอะมากนะฮะ FC เนาะนะครับผมก็เตรียมแล้วนะครับเนาะนี่นะครับนายรำคนแรกนะฮะสองแม่นะครับคนแรกนะครับที่รำนะฮะที่สอง
สองพันฟอง
แม่ผู้ใหญ่นะฮะ
ก็เลยมีนายมีนางรำสองคนในรำหนึ่งนะคะ
อ๋อถ่ายคลิปเลยมาถ่ายแล้วก็ได้
ตาชาญยังไม่มาใช่ไหม
ค่าของแม่แม่อันผู้นิ้งเมาอะไรกับแม่ดา
สามสอง
เดี๋ยวยังไม่ได้ตั้งกล้องเลย
ตั้งทำลายแค่ภาพนิ่งภาพเดียว
โอ้ ย ตั้ง นี่ถ่ายเขาแต้นนี้ละย่านี่เออ
สามสอง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณหนิง
อืมครูหนิงนะ
ครูหนิงนะคะ
อ่า นะครับผม
ได้รับแล้วเด้อนะ
เจ้าคนเหมาผู้ดอก
หมอกล้วย
ขามาโกย
มากล้วยนะฮะ
ขามาโกย
มากล้วยให้ใคร
เหมาเหมาทุกอย่างในร้าน
กล้วยมะพร้าว
ให้ร้าน
ในร้านนั่นแหละ
ของแม่
อืม
จะไม่ได้กินเหรอไปเอาสิมันหมดหรือยังมะพร้าวน่ะ
อ๋อ
ไปเอาละแม่มากล้วยก็เอาเมื่อกินรถนะ
เอาเอามันเรื่องที่ก็ได้นี่ของ
อันนี้ของใคร
เอาค่าค่านายลำเอาไปใช่สกอนนั่นนะเออ
ไม่ขอปกขอปกขอปก
ของเมฆหนึ่งพันบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวขอปกขอปกก่อน
อันนี้ค่านายรำเนาะ
ค่านายล
อืม
ขอปกขอปกห้าสี่สามสองหนึ่งยิ้ม
อืม
ทำไมไม่ยิ้ม
เดี๋ยวอย่าอย่าป้า
ได้แล้วนะครับ
อยู่
ำแล้วก็ของลุงตาชาญอีกหนึ่งพัน
อ๋อตาชาญนะยังไม่มานะฮะ FC
FC ลุงจิม
FC ลุงจิมนะคะ
อืม FC
ไข่สองพันฟองนะคะแล้วก็
ไข่ สองพันฟอง
ละหนึ่งพันบาท
อืมมือหยิบ
ยิบยิบ
อืม
เอาพระเอกลำทั้งที
อืม
พระเอกลำทั้งทีพระเอกนางเอกลำ
พระเอกแล้วเนาะ
พระเอกนะ
จริงๆเขายังให้สองหนุ่มลุงจิมกับลุงตาชาญลุงจิมมาไม่ได้ก็เลยให้เอ่อเมฆลำแทน
อืม
เดี๋ยวดูเข้าไปนั่นแหละ
แม่ไปเอาสบายมาให้ก่อนเด้อพระเอก
ตอนนี้ก็รอตาอยู่นะฮะ
เอามาเอวเนาะ
จ้า
นะครับผม
แล้วพระเอกเสือจะเมื่อไหร่ถึงคิวเนาะ
ให้ให้แม่
พระเอกเสือ
ได้อยู่ค่ะแม่
บ่หายภายได้ฮุบขึ้นรถเมื่อ
อืมตอนนี้ก็รอตาอยู่นะฮะ
แยกกันไปกินอยู่นี่เหรอ
ของพร้อมนะครับ ไข่สองพันฟองนะฮะ ที่เราที่ตาแล้วก็แม่ผู้ใหญ่นำมาถวายนะฮะ FC นะครับ เยอะมากนะฮะไข่นะครับผมนี่นะฮะ
นี่ซื้อรถเบ๊
ก็รอตาอยู่นะฮะตา
แยกป๋าบอก
นะครับ ตามาแล้วแวบแวบ
ใครหาใครบ้างอันนี้ของใคร
ของผมเดี๋ยว <laughs> ส้มที่ใส่นี่อยู่
อ๋อ
โอ้ตากระโหลดมากนะ
ของท่านนะก็คือ
อื ม
เอาไงจะไปลุงจิมมี่นะฮะแต่เผอิญว่า
เดี๋ยวแกมาแล้วก็รับเลย
ไม่สะดวกเดินทางมาก็มอบหมายให้
ตามาแล้ว เดินทางมาแล้วนะฮะ
ไม่ได้เอามาให้แต่ลูกค้านะ
อืม
เอาขาก็ยืดหันเด้เอามาใส่กับพี่โจ้ก็ได้
นี่ตามาแล้วนะฮะ เดินทางมาแล้วอืม
ตาก็ไม่ได้ตาก็ไม่มี
ตา
หกสิบสี่แผงนะฮะ
นู่น
มาตามมา
รับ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 
สี่แผงนะของตา
อืม
ค่ะ
ว้าว
พันบาท
เอฟ ซี ใครน้อย
เอฟ ซี ผ่านลุงพิมค่ะ แต่ว่า เอฟ ซี ลุงตาตาชาญก็น่าจะใช่เพราะว่าเขาบอกว่าลุงตาชาญเป็นคนขอให้เขานะ
อืม
วันนี้ต้องให้ตาจุดธูปอีกด้วย
เดี๋ยวลุกต้องเรียกเสี่ยชาญนะ
เสียจาน
ยังไงก็ได้ค่ะเสียก็ได้
เรียกเสี่ยชาญเรียกเสี่ยชาญมีโชค
อืม
จริงเหรอคะ
จริง
โอ้โห
อืม
ถูกไหมเดียว
โอ้วันนี้
มีอีกต่างหาก
เออเรียกเสี่ยชาญนะวันนี้โอ้ย
โอ้ตาถูกนะสองเด้งเลยครับวันนี้
สองเด้งสองเด้ง
สองเด้งสองเด้ง
สองเด้ง
ได้ค่าลำอีกหนึ่งพันนะนาที
เออ
ค่าลำอีกหนึ่งพัน
โอ้สองเด้ง
มันเสียแล้วแม่หน้าจอสัมผัสมันเสีย อืมมันไม่ไป
เห็นแล้วนะถ่ายคลิปเห็นอยู่บ่เมื่อกี้นี่ถ่ายคลิปเอาเงินให้ตาชาญหนึ่งพันเห็นแล้วเอาให้
เห็นเห็นเห็นผมเห็นแล้ว
ก่อนมันก็ดีอยู่
นี่นะฮะ
ตาชาญลำนะคะ
ตาทั้งถูกลอตเตอรี่แล้วก็ค่าลำอีกสองเด้งนะฮะสุดยอดเลยนะฮะ
มาเอาทูบมาให้ตาจุดเลย
ตาตาเข้าแล้วนี่
เขาให้ให้เขาให้จุดธูป
โอ้ไข่สองพันฟองเลยนะคะ เอฟ ซี
นี่นะครับก็จะเริ่มจุดแล้วนะครับ
แม่ใหญ่แล้วก็น้องเมฆนะคะสตอรี่ลำแทนลุงจิมนะคะลุงจิมอยู่โคกหนองนา
ตาบอกตาบอกเขาวันนั้นว่าไม่ต้องมาก็ได้ ให้อธิษฐานอยู่ตรงโน้นสำเร็จแล้วค่อย ค่อยให้รำถวายตาว่านะ
อืมค่ะ
แล้วแล้วก็คุณคุณนี้แหละ
จ้าตาก็เลยต้องมาจุดธูปแก้บนให้เพิ่น
ครับครับครับ
แล้วก็ลำอืมเควินอ่านรู้อยู่นะ
คุณเควิน
เรียนมา
พะเนาพะเนาเลยล่ะ
วันนี้ก็จุดธูปอยู่นะคะ มาดูน้องเมฆรำ
ดีนะครับแต่กลางแดนนะ
กลางแดนกลางแดน
รำถวายให้กับ
รำกี่รอบไหมรำรอบเดียว
ที่บอกว่ารอบเดียว
ลำรอบเดียวนะฮะ เอฟ ซี
ข้าพเจ้า นายชาญลาโพ แล้วก็คุณนางเควินที่เคยให้ ที่เคยอธิษฐานอยู่ต่างประเทศเนาะแล้วก็ตาก็เคยบอกว่าไม่ต้องมาก็ได้
ตั้งอะไรอ่ะ
ไม่ต้องมาก็ได้ก็ก็วันนี้ก็สำเร็จสมหวังเลยนะเนาะ ก็ไข่สอง
พันฟอง
สองพันฟอง ก็ขอให้คุณเควิน จงมีแต่ความสุขความเจริญ และมีแต่สิ่งดีๆเข้าไปในครอบครัวและชีวิต ขอให้คุณเควินจงร่ำร่ำรวยรวย อย่าได้เจ็บได้จน ขอให้ร่ำรวยเงินทองทุกสิ่งทุกประการ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้าไปใน ชีวิตและครอบครัวของคุณเควินนะครับ
สาธุ
สา
สาธุ
สาธุนะคะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่ก็คือขอพรสำเร็จนะคะ
ใช่นะครับผม
ขนาดขอพรอยู่ต่างประเทศนะคะเนาะยังสำเร็จ
ก็จะเริ่มแล้วนะฮะ
ขอบคุณนะคะทั้งสามสิบเจ็ดท่านนะคะ
ดูข้างล่างค่ะ ตาอยู่ตรงนี้บอกจะดูหนูข้างหน้าก็ได้ค่ะ หรือว่าตาจะอยู่ข้างตรงนี้ก็ได้
ทั้งสามคน
ตาอยู่หน้าเลยเออ
ตาตาอยู่
ประกบซ้ายขวาเลย
อืม
ผมยังไม่เป็น
โอ้เอาไงดีเอา
อันนี้เลยก็ดู
ดูดูไม่เอาเป็นแบบเนาะ
เอาเป็นสามเหลี่ยมเลยก็ได้
เออทำได้เออ
มันกว้างนี่
ได้อยู่ข้าง
โอเคฮะต่อเนื่องครับผม